ดู
สวัสดีค่ะ
ดู อีเดอเดียนมา
นี่เรามาเอ้ยใครอยู่บนรถไถ
แล้วเราจอดตรงไหน
นี่
มันทำอะไรกันสองคน
อาจขับรถไถแน่เลย โอ้มีแต่ขี้โคลน ใครนี่
ไม่รู้แล้ว
มันไม่ให้หนูขับ
มันไม่ให้หนูขับ
มันไม่ให้หนูกลับ
งอนงอนอะไรงอนไม่เขาไม่ให้ขับรถไถ
แล้วหนูก็เดินไป หนูเดินจากนี่ไปถึงนู่นถึงสตึง
ผมแค่ไม่ลงจากรถเองเด้อ
เออเข้ม
มันบอกว่าหนูขับรถกระเชงอ่ะ
รถกระเชง
รถไทยอ่ะไม่ใช่รถบ้านไม่ใช่ไหนไม่กระเชง
ที่งอนกันครับ น้องนนท์ไม่ให้กลับรถ
งอน มากินข้าวได้แล้ว
แล้วก็ไปงอนนะมากินข้าว
กินแล้ว
อ๋อกินแล้ว
กินแล้ว
ไม่กินก็ปล่อยให้มันอดตาย
เออ
เออไม่สงสารมันนี่
แน่
ไม่
ไปเอาน้ำมันไป
น้ำมันใส่รถอะไร
นกแต่ไม่โคไง
ฮะ
นกโยโยคล้ายหมอ เออเนก
ไหนพี่อีบอกว่าอยู่มีตั้ง80 ลิตร
80 ลิตรมือเธอละมันชั่วโมงเอ้ย
อะไรก็ไม่รู้ไปเอาแมคโครมาแถมยังต้องเติมน้ำมันเองอีกตังก็ไม่จ่าย
พี่โยมงนก
ที่นี่ไปเอาแล้ว
ไปเอาแล้ว
โอ้ยร้อนเช็คเกี่ยวมาจากไหน
ว่าจะมาหาเจโบซะหน่อย
ไปอุทัยแล้ว
เจโบไปแล้ว
ไปไหน
ไปอุทัยเขาไปเที่ยวอุทัย
แกไปไหน
อ๋อนึกว่าแต่แกไป
แล้ว
อ๋อ
แล้ว
นึกว่าแต่หนีผัวไปแล้ว
นึกว่าแต่นี้ผมไม่รู้หรอกไปแล้วกีตา
เมื่อกี้แชทมาให้ไปทำน้ำให้เหมียว
ไปแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ไปขายน้ำใช่ไหม
อันนี้สร้างรายได้ได้ยัง
ได้แล้ว
อู้เร็วแท้รถ
เอาสาวนุ่นจะขับเองเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้สูตรเติมน้ำมันกะลอนเขาทำงี้นะ
เอาเบาะมาใส่ตรงนี้ได้
เพิ่งรู้ดิ อ๋อเขาเนาะอย่างนี้นะ เจอไปแล้ว3 กะโลเอ้ย2 กะโล
นึกว่าจะโดนอยู่เองแล้วเดี๋ยวโอ้ไม่หรอกหนูก็ถ่ายคลิปมือข้างนี้นึกว่าขี่รถแล้วหนูก็พูดเสร็จปุ๊บ หนูจอดรถ
ดับเครื่องมาดับใช่ไหม
ใช่ไหม ไม่ได้ดับหนูก็ปุ๊บหนูก็เอาขานี้ลงอ่ะแล้วมันลื่นรองเท้านี้มันลื่นอ่ะแล้วมันก็ลื่นไปเนี่ย <coughs> แล้วโทรศัพท์หนูก็กระเด็นออกรองเท้าหนูก็หลุดใช่ไหมแล้วหนูก็ ลุกมายกรถเนาะหนูก็เอาก้าวขาไปเงี้ยปุ๊บแล้วมันก็โดนตรงท่อพอดีพอหนูยกรถเสร็จปุ๊บมันเป็นออโต้ใช่ไหมพอเราบิดคันเร่งนิดหนึ่งอ่ะมันติดแล้วมันแบบพอหนูบิดปุ๊บมันติดมันได้ยินแต่ปืดไปข้างในเกือบล้มอีกรอบหนึ่ง แต่คลิปมันก็ยังถ่ายหนูก็ยกโทรศัพท์มาถ่ายคลิปต่อแล้วหนูก็ขับรถต่อ
เอาโทรศัพท์ไม่ดับ
หนูก็ถ่ายคลิปต่อขี่รถ
ยกล้อข้างหนึ่งให้ดูเลยดิ
ยกล้อข้างหนึ่ง
เอาข้างหนึ่งข้างหนึ่งข้างเดียวเอาข้างเดียว
ดังปั๊บ
ทำได้รุ่นเนี้ย
โอ้เซียนยังไม่พอ เอ๊ะไม่รู้เรื่องนะ ก็แข่งเนี่ยมือเอาการเล่นติดกันเนาะ
เออนี่สาเล้งแข่งกันเอานี่ทิ้งหน้านี่เอา
ซาเล้งแข่งกัน
กันในกลาง
ขาไปได้
บอกคิดขาหักค่ะ
ชนม้าเนี่ย
ชนมา ชอบมอไซค์นี่เลย
ต้อง
ไปนู่นไปขับ ขึ้นไปขับ
ไปขับไป
มาก็ฟังพอดี
<laughs>
เนี่ยรอยเก่าหมดเลย
ขึ้นรถเก่าเลย
โอ้ย
โอ้
<laughs> โอ้ดู
ดูว่ะดูเขา
เขาจะยกล้อ <laughs> ว้าย เขาจะขับยกล้อ
พี่สมัยพี่นกเรียน ตั้งแต่พี่นกเรียนม.6 มา
เอาหายร้อนแล้วบอก
เอาขับดู
ขับไม่เป็น
ความ
หนูจีนานแม่จนจะเป็นสระอยู่แล้วอะขับไม่เป็นนะ
จิกสระกรุกนุยโอ้ยไม่ใช่
พี่เสร็จแล้วบอกครับ
ยัง อะไรนี่
เนี่ยเติมน้ำมันเสร็จแล้วบอก
เสร็จแล้ว
ไปนู่นไปไปนั่งไมโคร
ไม่
เขางอนเองแล้ว
กลัว
กลัวอะไรมา
ไปวะไปวะ
ไม่ ไปข้ามคันนาไปนู่นไปนู่น
อืม
เองข้ามข้างหน้าไปนู่น
ก่อน
มา
ก่อน
โอ้ ป๊อตเทะ
ปอดแทะอืม
ปัดเท
คล้ายๆแคทเราบอกพี่อีก
เอาสตาร์ทติดไหมเอา
เหลือแค่โกไปโกกับไอ้นี่นะ
เกียร์ว่างก่อน
เดี๋ยวว่าง
โอ้
มีเบรกด้วยใช่ไหม
เหยียบคลัตช์ด้วย
นี่นะ
เออ
เลยว่ารถเกียร์มีเบรกไหม
เหยียบคลัตช์นะ
ฮะ
ไอ้ว่ารถเกียร์มีเบรกไหม
มี
ตรงไหน
ไม่รู้
ตรงขา
มา
ไม่ไป
ที่ขับรถเกียร์กี่ปีไม่เห็นมีเหยียบเบรก
เขางอนกัน
อืม ไปมา
เอาสามชาดิ
อืม
ไปเขาให้ไปขุด ไล่มากดเตรเราเนี่ย
มา ดูว่าที่นั่งอย่างสบายอ่ะ
ไม่
เร็วขึ้นนะ
เออ
ไปก่อน
ไม่เร่งเครื่องอ่ะ
หมุนยังไงวะ
หมุนยังไง ก็หมุนอันนั้นไง
เฮ้ยนางเป็นลม
มันหมุนอันนี้ไม่เป็นอ่ะ
นี่นาคายนุ่น
หน้าใคร
นี่นาใคร
นายด้วย
นายอวย
อ๋อนึกว่าแต่นาตัวเอง
นี่นาหนูล็อกเดียวไปถึงตึง หนึ่งสองสามล็อก
อ๋อยาวเลย
ดูมันทำ
<laughs> ก็หาวิธีเลี้ยวอยู่
โอ้
<laughs>
แล้วทำไมมันโหลดแรงจังวะ
แล้วทำไมมันไม่ไปอ่ะ
หนักเหมือนกันนะนี่
หนูกลัวฟางมันฟางทำไม
โอ้
กว่าจะไปถึง
แล้วไปโหลดจะนับเลย ฮะ อ๋อถ้าดินน้อยมันจะเวลามันจะ กูร้อนร้อนร้อน เอาไปเราไปเลย เวลาแม่ก็มาปรับยี่ดึก
เหนียว
ปาตพัดจากที่ นี่ชัดเจนเลยนี่นาเนี่ย
ตอนนี้
เกี่ยวอ่ะเขาดูอ่ะ
เกี่ยวไม่ถึง
ไม่ดูอ่ะ
เกี่ยวกับ
เรียบชัดเด็ด แล้วเอาดินมาทำใหม่ด้วยไม่ต้องเท
อ้าวทำไมได้เอาดินมาถม
ทำให้มันเสมอนานี่ไง
อ๋อมันเสมอ
ต้องถามพ่อแล้วแหละ
เออ แล้วทำไมพ่อไม่เอาดินออกไปให้หมด
ไม่ แกจะมาปลูกให้ เดี๋ยวก็ไล่
นนท์ขับแมคโคร แสบตา อะไร <laughs> เดิน <laughs> เดินไม่ดูบอก อย่า <laughs> นี่ช่างเหี่ยวเหยียบขี้ควาย
คือหมานเนาะวะ เออ
โอ้ เรียกแล้ว เรียกสาวนุ่นแล้ว
ไอ้นู่นน่ะ
พี่เอ๋ม ไปแล้ว สาวนุ่นจะขับรถไถ ทำไมซิ่งแท้ล่ะ นนท์ขับแมคโครนะนุ่นขับรถไถ ช่วยกันทำมาหากิน ไปไหน โอ้ยนี่ฟรีแล้ว
รถไถติดอ่ะไปไม่ได้
<laughs> นี่ ช่างเหี่ยวมันจะความ <laughs> เอา
ขานิดนึง ขาอีก เออตรงไป ตรงไป ตรงตรง
มันไม่ไปอ่ะ
ปล่อยขามาปล่อยขาแรง เออปล่อยขาดิเออ
แรงแหละ
มา
ขึ้นให้ได้
ถอยมา
ไปไม่ได้อ่ะ
ถอยมา ถอย
กลัวความอ่ะ
ไปความหน่อยถอยตรงอ่ะ มันหมุนไม่ได้
มันไม่ไปอ่ะ
เห็นแน่
ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้
เอาเกียร์ว่าง
นนท์ขับแมคโครนะสาวนุ่นขับรถไถ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวรอติดตามชมต่อไปนะ